ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ Identity วัน Identity V วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ เกอิชาใน skin หญิงขอฝน skin ใหม่จ้า skin ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกขายในปีนี้ เดือนนี้ แต่ไม่ใช่วันนี้ อ๋อแล้วบอกจะเลยนะกว่าจะสุ่มได้เนี่ย มันยากมากถึงจะไม่ได้เติมเลยอะเอาของฟรีมาสุ่มสุ่มสุ่มแล้วมันก็ได้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน นานมากเลยจ้าหาเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างนานเลย สองมันนานเกินไปแล้วจ้าหกนาทีนะหาไม่เจองั้นมาเล่นโบทปกติดีกว่า โอ้จะเล่นสักทีได้เล่นสักทีรอนานมาก นานปุดๆเลย ทุกคนแบบกล้ามนวยมาก สวนสนุกท้าแสงจันทร์เมื่อกี้ดูมาแล้ว ไอ้ น่าจริงๆเลย เมื่อกี้ก็เร่งความเร็วให้เลยนะ skin เนี้ยสวยมากเลยนะ บอกเลย ไอ้ข้างหน้าน่ะ ปั่น ที่มันปั่นอยู่ใช่ไหม เอาไปหนึ่งดอกจ้า ไม่โดนไม่โดนไม่โดนทุกคนไม่โดน ดักเดี๋ยวดักเดี๋ยวดักยังไง มันคิดอย่างนั้นหรอ โอ้โหมันไม่ให้เราตีเธอไม่ชกนะ มันไม่ให้แบบเราได้แต้มเยอะขึ้นนะโอ้มันก็คิดได้นะเนี่ยได้ จะว่ายังไงแกก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละนะ หนูป๊อกแป๊ก โอ้ตีที่ภาคแล้วกัน อย่าดิ้นสิอย่ามันก็หลุดหรอก ไม่ดิ้นแล้วหล่อนจะหลุดได้ฉันจะหลุดได้ไง เครื่องไหนสั่นเอ่ย แน่แน่แน่คิดว่าไม่เห็นหรอคิดว่าไม่เห็นหรอ หนีไปเลยป๊าแป๊บ คิดว่าจะหนีแม่ไปไหนนะ ป๊อกแป๊บ พังไม้ก่อนพี่น้องพังไม้ไวมา โอ้โหอีกแล้วนะหนังป๊อกแป๊บ เอ้ย เอาไม่ถึงอีกโอ้โห อภินิหารมาก อภินิหารจริง หลุมไปจ้ะ นี่ก็เฟสสองแล้วนะเพื่อนนี่รักกันจริงๆเลยเล่นเฟสเพื่อนแบบไม่รู้สึกรู้สา โอ้โหไอคนตรงนี้ยังได้ได้คนปัดอยู่หรอ โอ้เครื่องมันจะเสร็จแล้ว อุ้ยนึกว่าจะโดนยิงตาบอด ถ้าโดนไม้อายแล้วดึงโอ้โห กด กดอันนั้นฉันไม่เห็นมั้ง โรงพยาบาลว่างเปล่า มันอยู่ไหนแล้ว ข้างหน้าแล้วสินะ ดักดักเป็นนะ พวกแพ้จะคิดว่าฉันโง่นะฉันเป็นโง่โอ้ โห ว้าว พวกแบบที่เฟสท้ายเธอแล้วนะ ได้เวลากับคฤหาสน์คิดบัญชีกันโอ้ยเพื่อนเสียงโคตรไล่เบี้ยเลย โอ้ย ต้องหนักมาละ มาจ้า นางเอมิลี่จะไปไหนน่ะฉันอยู่ทางแล้วเลยนะ ฉันเพิ่งไป
ตีแบบสวยๆจ้า
เตรียมตัวใจได้เลย ผมไม่ได้เอาพับไม้ ตีไม้ไวมาซะด้วย อืมมันคิดจริงๆก็ คิดล่ะ จะให้ฉันไม่ฆ่าแกนะ ทุกคนแหละนะ อีกอีก มันนั่ง เลยโอเคจับได้คนนึงแล้ว ยังไม่มีคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวปักผีเสื้อ อ่ะเข้ามาช่วยเลยเข้ามาช่วยเลย โอ้โหโดนหมออีกคนอีกแล้ว เราต้องเอาเป็นตัวตัวทุกคน เราไม่เอาเป็นตัวตัวเราจะหลายใจไม่ได้ จำไว้ทุกคนเราจะเป็น hunter หลายใจไม่ได้ ตรงนี้มีเก้าอี้สินะ งั้นไปจับมันนั่งเก้าอี้ตรงนี้เลย นี่คือวันตายของแกแล้วนะกลับไปคิดบัญชีที่คฤหาสน์ไปเลยนะ มันต้องไปข้างนี้กัน มันวันต้องมาแน่ๆ เอออาจจะเข้าไปในเครื่องในสวนสัตว์ก็ได้ แอบพิวกันอยู่เปล่าอยู่ไหนกันนะเอ้าหูหูหาย หูหาย เฮ้ยหูหาย เอ๊ะมาหลังบ้านแล้วเจอเหรอ มันอยู่แถวนี้เหรอ อยู่ไหนกันนะเปิดตัวออกมาสินะ อยู่ในนี้เหรอ ใช่เหรอ เอ๊ะอ๋อใช่ มันอยู่ไหนเนี่ย เออเครื่องข้างในมันสั่นนี่ว่ะ เออเราไม่น่าเอาผีเสื้อเข้าไปเลยมันรู้ตัวแน่เลย ยิงด้วย บนเรือแอบปั่นอยู่ละจ้า ซ่อนในตู้จะไม่เห็นเลยนะ ฉันไม่รีบจับเธอหรอกนะ ผีเสื้อสิ ไปถึงไปเก็บผีเสื้อกันละ ยังเราจะยังไม่จับได้นะจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะ เดี๋ยวโกกากัน โอเค มาทางนี้เลยแล้วกันนะ นี่อีกาขึ้นหัวเราได้เห็นไหม ตามเธอทันอยู่แล้วล่ะนะ ท็อกซี่ไปสิหนึ่ง อี เอ เนียนมากเลยนะจ๊ะหลบตู้อย่างนี้ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะจ้า เดี๋ยวนั้นมันบั๊กนะจ๊ะทุกคนมันบั๊กนะมันบั๊กอีกาขึ้นตลอดว่ะ งั้นวันนี้ก็จบเลยแล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย